ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR AUTOS วันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Corolla Cross ปี 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่ยังคงเสริมความแข็งแกร่งให้กับชื่อเสียงของ Toyota ในด้านความน่าเชื่อถือความทันสมัย และความสะดวกสบาย Corolla Cross ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือก ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วสำหรับครอบครัว และผู้ที่ต้องการรถที่ผสมผสานระหว่างการใช้งานในชีวิตประจำวันกับดีไซน์ที่ทันสมัย และฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยรุ่นปี 2026 ได้พัฒนาทุกสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบ และยกระดับไปอีกขั้น ทั้งในด้านการออกแบบเทคโนโลยีความสะดวกสบายและประสิทธิภาพการขับขี่ ตั้งแต่แรกเห็น Corolla Cross 2026 ก็สร้างความประทับใจได้ทันทีด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น พร้อมด้วยไฟหน้าเลดที่เพรียวบางเพิ่มความมั่นใจ และความโดดเด่นเส้นสายด้านข้างยังคงให้ความรู้สึกกระทัดรัดแต่กว้างขวาง พร้อมเส้นคมชัดที่ช่วยเสริมความสปอร์ตด้านท้ายมีการออกแบบใหม่ ด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมลายล้อใหม่ และสีตัวถังใหม่ๆให้เลือก ภายในห้องโดยสาร Corolla Cross 2026 มอบความรู้สึก ทั้งใช้งานง่าย และหรูหราแผงคอนโซลดีไซน์เรียบหรูใช้งานสะดวก พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ตรงกลางที่เข้าถึงได้ง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นมาตรฐานเพื่อการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ราบรื่น มาตรวัดดิจิทัลใหม่ เพิ่มความล้ำสมัยรุ่นท็อป ใช้วัสดุคุณภาพสูง พร้อมพื้นผิวสัมผัสนุ่มและไฟ ตกแต่งภายในเพื่อบรรยากาศที่พรีเมียมเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับและนั่งสบายมากขึ้น แม้เดินทางไกลผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่ขากว้างขวาง และพื้นที่เก็บสัมภาระก็มีมากพอสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยว ด้านสมรรถนะ Corolla Cross 2026 มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายขึ้นอยู่กับตลาดทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ประหยัดน้ำมัน และระบบไฮบริดที่ล้ำสมัย โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ให้ตัวเลขความประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมประสบการณ์การขับขี่ถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการจูนช่วงล่างใหม่ และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบมากกว่าเดิมไม่ว่าจะขับในเมือง หรือเดินทางไกล Corolla Cross ก็มอบความมั่นใจและความสบายได้เสมอ โตโยต้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาโดยตลอดและ Corolla Cross 2026 ก็ไม่ต่างกันมา พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตาเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทำให้ Corolla Cross ไม่ใช่แค่รถที่ดูดี และประหยัดแต่ยังเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่มเดียวกัน อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นปี 2026 คือการเพิ่มฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่ล้ำสมัยมากขึ้น เช่น การชาร์จไร้สาย และพอร์ตการเชื่อมต่อหลายจุดภายในรถ